ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเอิญนะคะ ปีนี้อายุ 19 กำลังจะขึ้นปี 1 ที่ Fudan University นะคะ คณะเศรษฐศาสตร์อินเตอร์ UIPE ค่ะ ที่เริ่มมาเรียนประเทศจีนนะคะ เพราะว่า 1 อยากได้ภาษาจีนค่ะ เพราะว่าภาษาจีนเป็นภาษาที่สำคัญ แล้วก็ตอนนี้หนูเรียนด้านเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมคะแล้วแบบเศรษฐกิจของเมืองจีนมันกำลังบูม แล้วก็คิดว่าถ้าสมมติเราได้มาเรียนที่เมืองจีนเนี่ยเราจะได้เรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็เรียนรู้การเศรษฐกิจวิถีชีวิตของคนจีนมากขึ้น แล้วก็จะได้รู้เรื่องเศรษฐศาสตร์มากขึ้น เพราะว่าฟูตันอ่ะก็ถือเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของเซี่ยงไฮ้ค่ะ ก็เลยคิดว่าหลักสูตรหลาย ๆ อย่างของฟูตันเนี่ยอันดับหนึ่งของเซี่ยงไฮ้ค่ะ เศรษฐศาสตร์เพราะว่าตอนนี้การเงินก็เป็นเรื่อง finance เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทุกๆคนยังไงมันก็ต้องใช้เรื่องเศรษฐศาสตร์อยู่แล้ว การที่เรามีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ทำให้เราไปต่อด้านอื่นได้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เศรษฐศาสตร์เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทุกคนไม่มีใครหลุดพ้นจากเศรษฐศาสตร์ได้ค่ะ ถึงจริงๆแล้วเอิญเป็นคนไม่ชอบเลขเลยนะคะเป็นคนไม่ชอบเรียนเลขแต่ว่าคือเลขมันสำคัญแล้วก็เศรษฐศาสตร์มันสำคัญเราก็ต้องเข้าใจจุดนี้แล้วก็เรียนให้ได้ค่ะ จริงๆ ตอนแรกก็กังวลนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีขึ้นปีหนึ่งแล้วแบบอยากไปเรียนที่มออยากไปเรียนที่ฟูตันมาก แต่ว่าตอนนี้มอให้เรียนออนไลน์ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอาจจะได้ไปเร็วๆนี้ แล้วก็ถ้ากลัวเรื่องโควิดไหมก็บอกว่าไม่ค่อยกลัวค่ะ เพราะว่าอยากไปที่มอแล้วก็เชื่อมั่นว่าประเทศจีนอ่ะเขามีมาตรการแบบป้องกันโควิดได้ดีมากๆค่ะ ก็เรียนออนไลน์นะคะหลักๆจะเรียนผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อ Zoom ก็คือแค่เรามี Account Zoom แล้วก็คุยกันผ่าน Wechat อาจารย์ก็จะส่งZoom Meeting ID แล้วก็ Zoom Password มาให้หลังจากนั้นแล้วก็ล็อกอินเข้าไปใน Zoom ค่ะ แล้วก็ ตอนแรกมันอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าพอเราเข้าไปหลาย ๆ ครั้งอะค่ะเรารู้สึกว่าการเรียนออนไลน์มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีก็คือเราสามารถแบบเรียนชิลๆอยู่บ้านแบบแต่ข้อเสียก็คือมันชิลเกินไปบางครั้งแล้วเราก็ไม่เห็นหน้าอาจารย์ด้วย จริงๆแล้วเอิญชอบไปเรียนที่มอมากกว่าแต่ว่าเรียนออนไลน์ก็โอเคตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้แต่ว่าถ้าได้ไปเรียนที่มอเมื่อไหร่ก็ดีค่ะ Fudan University นะคะมาและอันดับ 3 ของประเทศจีนอันดับ 1 ของเซี่ยงไฮ้ค่ะถ้าใครอยากมาเรียนที่เซี่ยงไฮ้ต้องฟูตันเท่านั้นนะคะเพราะว่าตอนแรกเอิญอะจะไปปักกิ่งแต่ด้วยความที่ปักกิ่งมันอากาศหนาวมลพิษเยอะก็เลยเลือกมาที่เซี่ยงไฮ้ค่ะแล้วเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองเศรษฐกิจ ของประเทศเลยนะคะเศรษฐกิจพิเศษผู่ตงก็คือแบบเป็นเมืองที่แบบเหมาะกับการเรียนเศรษฐศาสตร์จริงๆอะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเมืองด้านเศรษฐกิจทุกอย่างเป็นเศรษฐกิจมีความ international มีต่างชาติเยอะมาก และฟูตันเนี่ยเขาเป็นมหาลัยเก่าแก่ก่อตั้งตั้งแต่แบบ100 ปีมาแล้วอะหลักสูตรทุกอย่างแบบสถานที่คือมัน perfect ค่ะก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจมาเรียนที่ Fudan University นะคะถือเป็นมหาลัยที่ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ แล้วค่ะบอกเลยนะว่าใครจบจากฟูตันไปเนี่ย ชื่อเสียงไม่แพ้จุฬาธรรมศาสตร์เมืองไทยค่ะ
ผมชื่อปาดอริยะวัฒน์เรืองกจรนะครับ ชื่อเล่นชื่อยูรินะครับ มาจาก ล่าสุดมาจากโรงเรียน Queenstown Secondary School ของที่สิงคโปร์นะฮะ ก็คือแล้วตอนนี้เรียนฟูตันที่ เป็นคอร์ส MBBS เป็นคอร์ส Inter MBBS ที่ฟูตัน ปีหนึ่งครับ ส่วนสำคัญเลยที่ผมเลือกที่จะมาเรียนที่จีนนี้เพราะว่าผมอยากจะเรียนภาษาด้วย ผมรู้สึกว่าภาษานี่ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากยิ่งภาษาจีนนะฮะผมว่าการที่เรามีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนี่เราสามารถไปได้ทำอะไรได้ทั่วโลกจริงๆฮะแล้วยิ่งผมเรียนหมอเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็จะต้องมาเจอผมต้องเจอแบบ คนไข้ที่เป็นคนจีนเยอะที่พูดจีนอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะสำคัญมากๆครับ ทำไมถึงเรียนหมอ เพราะว่าคือตอนเด็กๆอะครับคือผมเคยมีแบบอุบัติเหตุเกิดขึ้นตอนแบบว่าเราเป็นคล้ายๆมันเป็น inspiration ของผมที่ว่าแบบว่าคือมันเคยมี injury ไงฮะแล้วคือแบบว่าก็เลย คือแล้วตอนนั้นนะคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเราต้องคือแบบเราต้องการหมอมากๆเลยตอนนั้นอะแล้วคือการที่ผมมี experience ตรงนั้นเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากเป็นคุณหมอคนนั้นอะสำหรับคนไข้คนอื่นที่อาจจะรู้สึกเหมือนผมตอนที่เจ็บตอนนั้น ครับ กังวลใจไหมผมว่าผมไม่กังวลใจเลยฮะเรื่องโควิดนี่เพราะว่าจากที่ผมได้ยินข่าวจากอะไรเนี่ยครับเพราะว่าการพวกมาตรการหลายๆอย่างของที่เมืองจีนนี่เขาดีมากๆครับเพราะว่าเขาสามารถ take control คือแบบสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วได้อย่างแม่นยำนะครับผมว่าผมไม่ ก็เลยไม่เป็นห่วง ครับก็เรียนเป็นตอนนี้ก็คือมีสลับเป็นเทป เป็นไลฟ์ด้วยแล้วก็มีเทปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ค่อนข้างราบรื่นครับเพราะว่าคุณครูเขาก็มีเปิดทางให้เรามี Q&A ให้มีการคำ ให้เราถามคำถามได้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็พยายาม adapt เหมือนกันเพราะว่าเราก็รู้ว่าทางฟูตันเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมตัวมาทางด้านนี้ ยังไงเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยเขาก็ต้องแบบ adapt แล้วผมว่าการ adapt เขาก็ดีมากๆเลย ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างผมว่าก็คือเตรียมตัว ภาษาอังกฤษพวกแบบว่าคือพวกเตรียมตัวพวก IELTS พวกอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ทำเกรดให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยฮะทำพอร์ตไว้ดีๆมากๆเลยสำคัญมากครับแล้วก็ มันก็จะทำให้แบบการแบบโอกาสที่จะเข้าด้านนี้ได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ก็คือแบบช่วยดูแบบ essay พวก personal statement อะไรอย่างเงี้ยที่เราส่งไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการ revision มีการอะไรอย่างงี้มาให้เราแล้วก็ให้คำแนะนำเราให้ทำให้ personal statement เราเนี่ย perfect ที่สุดอะไรอย่างงี้แล้วก็ดูว่าเฮ้ยพอร์ตนี่มันโอเคไหมอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้พร้อมส่งมากที่สุดครับ ก่อนอื่นเลยครับผมว่า Intexcel นี่คือเขาคือผมประทับใจมากเพราะว่าพ่อแม่แล้วก็ตัวผมด้วยนี่คือมีการถามคำถามเขาตลอดเวลาแล้วก็เพราะว่าคือ process นี่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแบบว่างงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาอ่ะคือทาง Intexcel นี่เขาสามารถตอบคำถามเราได้อย่างแบบ ได้อย่างดีมากๆเลยแล้วเขาก็เต็มใจตอบคำถามแล้วเราก็เคลียร์ทุกเรื่องแล้วเขาก็ มันเป็นการเหมือนประสานงานกับรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็อุ่นใจฮะ ครับ
ก็เพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะมาเรียนคณะ UIPE หรือคณะเศรษฐศาสตร์ที่มหาลัยฟู่ตั้นนะคะมหาลัยอันดับหนึ่งของเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็อย่าลืมติดต่อเอเจนซี่ Intexcel หรือว่าพี่อู๋ไปได้เลยนะคะเอเจนซี่ Intexcel เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านมหาลัยฟู่ตั้น เป็นเอเจนซี่ที่พาเราเข้าไปเรียนได้ทุกคณะในมหาลัยฟู่ตั้นค่ะ พี่อู๋ใจดีมากๆ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อพี่อู๋ไปได้นะคะ ลองถามก่อนได้ ลองคุยก่อนได้พี่อู๋ใจดีมากค่ะ
น้องจะมาเรียนที่จีนนะครับผมต้องขอแนะนำเลยว่า Intexcel เท่านั้นเลยครับเพราะพี่เขามีความใกล้ชิดมากแล้วผมก็คือผมกับพ่อแม่นี่ก็อุ่นใจถ้าแบบดีลกับเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นรุ่นพี่เราอย่างเงี้ยฮะผมว่ามันก็อุ่นใจแล้วก็คือสุดยอดนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอน้องๆปีหน้านะครับ
แล้วก็อย่าลืมมาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่ฟู่ตั้นนะคะ